มายากลชุดถ้วยน้ำจิ้มจากบริษัท Kasem Magic Club เรามาดูถ้วยน้ำจิ้มอันนี้ครับเป็นนี่ครับเป็นถ้วยน้ำจิ้มธรรมดาเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรนะครับวางไว้ก่อน นะครับหลังจากนั้นแล้วเรามีเหรียญนะครับนี่ครับ เอาเหรียญครับวางไว้ตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับวางไว้นะครับ นี่วางไว้เลย เห็นเห็นเลยนะครับหลังจากนั้นแล้ว เรามีแก้วอยู่หนึ่งใบ เห็นครับเป็นแก้วธรรมดาครับ ครอบไว้ ครอบเหรียญไว้นะครับ แล้วเรามีเหรียญอีกหนึ่งเหรียญ เสกคาถาก่อนโอมเพียงเหรียญเจ้าจงทะลุผ่านแก้วให้ได้ ดูครับเราเจ้าเหรียญครับ วางไว้บนตัวแก้วอย่างนี้นะครับดูครับ หนึ่งสองสาม นี่ครับ เหรียญก็สามารถทะลุผ่าน ถ้วยแก้วได้แล้วครับ และเนี่ยครับคือ มายากลชุด เหรียญ ทะลุผ่านถ้วยแก้วหรือถ้วยน้ำจิ้มนะครับจากบริษัท Kasem Magic Club ครับผมเล่นได้คุณก็เล่นได้นะครับ บ๊ายบาย